นี่ what the fuck
เฮ้ย มาแล้วอ่ะ
อะไรไม่มา
What is your อ้าวออกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยเอาตั้งใจหน่อยแล้วทุกคนมา
ไม่ถ้ามึงเล่นไม่ดีนะมึงตายแน่
<laughs>
ใช้ของพิเศษแล้วยังโหลดช้าอยู่พวกมึงสองคนน่ะ จะย่าอีก ทางเดินแอด มีชาไปตองเข้ามาอีกตัว
โอ้โอ้ อือหืออีสายลับ ครึ่งหลอด
ไอ้ที่มัน
โมนิก้า จิมมี่
เฮ้ย
เฮียโจ
เออโจไอ้เชี่ย
มาไม่ได้
<laughs>
พี่ อยากฆ่าไอ้โจ
โจมันตายนะกับสยา
พยาตายโจตายฮะ
อืม
กับเพื่อนแม่ง
ถ้ายิงโจตายรอบไอ้จริงโจล้มรอบนี้ขอนะ
อืม <laughs> อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เอาให้ได้ ข้างหลังเข้ามาต้องไปช่วยจิมมี่แล้ว
กิดล็อก ข้างหน้าเอียนหน้าข้างบนแซม
ว้า อีกัวน่า นี่รถ เหลือใครเนี่ยเออยี่หายแล้ว
ทันปะวะทันปะวะทันปะวะ
นี่แน่
เออโจตายแล้ว
ห้องหนึ่งแน่นอนเลย
ซ้ายซ้ายใช่ปะ
ข้างบน
ข้างบน
หลบไว้หลบไว้ นั่นไง
ทำไมเสียงข้างบนแล้วตัวอยู่ข้างล่าง
ล้มปะล้มปะ
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มถ้าล้มมันต้อง
มันจะไปล้มได้ยังไง
ถ้ามันล้มมันต้องชนะมันน่าจะมาห้องเนี้ยห้องข้างขวาเออนั่น
ยาดมรีเสร็จแล้วนะ
สุดยอด
แอร์ตายท่าทุเรศ
ไอคนที่เล่นแอดนี่ใครอ่ะอัพเพฟเหรอหรือว่าสยาม
ชื่อยาว
อเพฟ
R F R F
อเพฟ
จะทำก็ทำได้ด้วยว่าไหมถึงจะสยาก็เถอะ
เออสยาทำได้ทำได้สุดยอดชิโนดะ ไปหามาเดี๋ยวพี่ไปด้วยแป๊บนึง
ฉันเอง
แปะห้อง ไอ้สัตว์เอ้ย มีระเบิดไหม
เนี่ย
โอ้ไอแอดไอ้เหี้ย หน้าส้นตีน
โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ ระเบิดมันระวังกด
มันกำลังเข้าห้องนั้นแล้วว่าลองมา
มันไปนู้นมันไปนู้นมันไปนู้น
โอเคกูยื้อให้มึงไปเข้าห้องได้กูก็มีความสุขแล้วแม่ง
เออไอ้เจ้าไอ้สยาไอ้สยุย
หิวเลยก็ได้ตาย
เฮ้ยได้อยู่เว้ยประตูมันแหก ในห้องนี้ไม่มีในห้องนี้นี่ข้างหน้ามี โบ๊ท
เออทำร้ายเพื่อนมึงสิสยา
สายาค่ะเพื่อน
อูด
อุ
เฮ้ย้
ยคาเบล่าคาเบล่าด้านหลังหน้าต่าง
รอยืนตรงนี้พี่ต่อ
อุ้ย
เข้าไป
อุ้ย
เออให้มันได้อีโดไหม
เอ้ยย่อด้วยย่อด้วยย่อด้วย
เอ้ยไหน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  นี่ไงเอ้ย
มึงไม่พอใจมึงก็เลยใช้ของวิเศษอีกคนใช่ไหม
สยามบันใจ เฮ้ยอย่างเท่ไหม
มันใช้เมาส์แต่แรก
สุดยอดมากไหม เอาอีกเอาอีกเผื่อเจอกันอีก
ใช้เมาส์แล้วอีกสองตาแรกมึงไปทำอะไรวะ
มันหมั่นไส้เรารู้ ไม้สุดยอดไม้ใดเป็นไม้ชิโนดะของเรา